ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ SUNCHONGLIC Grid Tie Inverter รุ่น หนึ่งพัน วี เอ เป็นของลูกค้าจากจังหวัดลพบุรี ตัวนี้ มีอาการ Error ไม่รัน ผมตรวจเช็คเบื้องต้น ฟิวส์ขาดนะครับ ก็ใส่ฟิวส์ตัวใหม่เข้าไป เครื่องมีอาการช็อตอยู่ทางฝั่ง เอ ซี นะครับ ก็ใส่ตอนนี้ใส่ฟิวส์เข้าไปแล้ว ถ้าจ่ายไฟ เอ ซี เข้านี่นะครับ เห็นไหมฮะ หลอดไฟ หลอดไฟ โหลดช็อต ตัวเครื่องช็อตหลอดไฟติดนะครับ แสดงว่า มีการช็อตอยู่ทางฝั่ง เอ ซี ก็ อันนี้เป็นของลูกค้าเก่านะ เคยส่งมาซ่อม เคยส่ง หนึ่งพัน ตัว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์สีขาว มาซ่อม แล้วก็ ตัว สีแดงนี่ก็เคยส่งมาซ่อมนะ เกี่ยวกับพัดลม ตัวนี้ลูกค้าก็ไม่มั่นใจนะว่า ตัวนี้พัดลมเสียด้วยไหม ลูกค้าเคยทักมา สอบถามว่า ตัวเครื่อง มีการพัดลมไม่หมุนทั้งสองตัวแต่เครื่องทำงานปกติไม่รู้ว่าใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่าเนาะ นะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองเช็คดูว่าพัดลมมีปัญหาด้วยไหม แต่ว่า อาการ error ไม่รันเนี่ย ทางฝั่ง เอ ซี มี MOSFET ช็อตนะครับ เดี๋ยวแกะตรวจซ่อมกันเลย นะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในตัวเครื่องกันก่อน ก็ ให้ลูกค้าดูเนาะว่าลูกค้าใช้งาน ต้องแกะออกมาเป่าฝุ่นบ้างนะครับ ข้างใน มันมีฝุ่นมีหยากไย่เยอะเลยนะ ก็ ฝุ่นหยากไย่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ที่ทำให้เครื่อง ช็อตได้ นะครับ อย่างอย่างเศษหยากไย่พวกนี้นะฮะ ถ้ามันไปอยู่ตรงขา MOSFET ตอนฝนตกอากาศชื้นๆเนี่ยนะครับ มันจะ มีการนำกระแสได้ทำให้ MOSFET ทางฝั่ง เอ ซี ช็อตได้นะครับ ก็ แกะออกมาเป่าฝุ่นอย่างน้อยๆ สัก สองเดือนหรือ สามเดือนครั้งหนึ่งเนาะ ข้างในฝุ่น ค่อนข้างหนาเลย ส่วนตัวเครื่องเนี่ยอาการเสีย error ไม่รันเนี่ยมี MOSFET ช็อตอยู่หนึ่งตัว อ่า เอ๊ะเมื่อกี้ตัวไหนผมวัดอยู่น่าจะเป็นตัวนี้จำไม่ได้ น่าจะ อ่า ตัวไหนตัวหนึ่งเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะครับ มีช็อตช็อตอยู่ นะครับ เดี๋ยวก็จะการเปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่เนาะ ก็คาดว่าน่าจะกลับมาใช้งานได้ ส่วนตัวเครื่องเดี๋ยวต้องเอาไปเป่าฝุ่นก่อน ฝุ่น เยอะมาก ครับก็ เอาเครื่องไปเป่าฝุ่นให้เรียบร้อย ฝุ่นพวกนี้ถ้าเราทิ้งไว้นานๆมันโดนความชื้น มันจะเป่าใช้ลมเป่าเนี่ยมันจะออกยากนะครับมันจะติดแน่นบนบอร์ดนะเพราะว่า อ่าพอมันโดนความชื้นเนี่ยมันก็จะเกาะแน่นเลย เราต้องใช้บางทีเวลาเป่าต้องใช้แปรงปัดช่วยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเป่าบ่อยๆก็จะดีที่สุด ในส่วน ทางฝั่ง เอ ซี นะครับก็มี MOSFET ตัวนี้ตำแหน่งนี้ช็อตอยู่ เครื่องนี้น่าจะยังไม่เคยผ่านการซ่อมมาก่อนนะครับ จากที่ดูยังไม่มี อ่ายังไม่เคยโดนเปลี่ยน MOSFET เนาะ MOSFET ยังเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็ดูจากตัวน็อตอะไรพวกนี้ยังไม่เคยถอดเนาะยังมีแต้ม อ่าแต้มสีแต้มอะไรอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่แล้วเดี๋ยวมาทดลองเครื่องกัน ครับก็จัดการเปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่เสร็จเรียบร้อย แล้วก็วัดสัญญาณที่ MOSFET ทั้งสี่ตัวเลย นะครับเอาออสซิโลสโคปจับวัดสัญญาณ สัญญาณที่ได้ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ปกติทั้งสี่ตัว อ่า MOSFET ผมเปลี่ยนโดยที่ไม่ถอดตัวบอร์ดออกมานะครับก็เคยมีเพื่อนๆสอบถามว่า อ่าการเปลี่ยน MOSFET แบบเนี้ยอ่าการเปลี่ยนอุปกรณ์แบบเนี้ยที่เป็นปริ้นสองหน้านะครับ มันจะเปลี่ยนแล้วมันจะโอเคไหม ก็ ส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญของช่างด้วยนะครับ ก็คือถ้าช่างมีความชำนาญเนี่ยให้ความร้อนที่เหมาะสม ถึงแม้ว่าเราอาจจะเปลี่ยนอุปกรณ์ด้านด้านบนบอร์ดเนี่ยนะครับ ให้ความร้อนที่เหมาะสม จิ้มหัวแรง ในเวลาจิ้มแช่ไว้ในเวลาที่เหมาะสมเนี่ยตะกั่ว มันก็จะไหลลงไปถึงด้านละด้านด้านใต้ด้วยนะครับ อ่าก็การบัดกรี ไม่ต่างกันนะฮะไม่ต่างจากการบัดกรีด้านใต้นะครับแต่ว่าถ้าช่างไม่มีความชำนาญ อ่า ก็อาจจะบัดกรีติดแต่ด้านบนแต่ตะกั่วอาจจะไม่ซึมลงไปถึงด้าน ด้านใต้เนาะ ก็ขึ้นอยู่กับช่างส่วนหนึ่ง นะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าเราจะบัดกรีติดแต่ด้านบนเนี่ย ในส่วนของ รู รูขา MOSFET ที่ที่แหย่ลงไปเนี่ย มันจะมี การเชื่อมต่อถึงกันด้านบนกับด้านล่างเนาะ ถึงบัดกรีติดแต่ด้านบนมันก็ใช้ได้นะครับแต่งานมันก็จะไม่ไม่เรียบร้อยนะครับ การเปลี่ยนแบบนี้ก็มีข้อดีสำหรับช่างเนาะก็คืองานรวดเร็ว นะครับแล้วก็ บอร์ดไม่ช้ำนะ อ่าตัว ตัวเมนบอร์ดก็ไม่ช้ำไม่ต้องถอดออกมานะครับอุปอ่าอย่างเนี้ยน็อต ที่แต้มสีอะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิมเพราะเราไม่ได้ถอดนะครับเราถอดแต่ MOSFET ถอดแค่แค่ตัวนี้นะ ก็ ก็เป็นเป็นข้อดีนะครับ ที่เราไม่ได้ถอดบอร์ดออกมา แต่ว่าถ้าอุปกรณ์บางอย่างเนี่ย ถ้าต้องเปลี่ยนอาจจะต้องถอดนะครับอย่างเช่นตัวเก็บประจุพวกนี้เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะบัดกรีด้านนี้ได้ก็ต้องถอดบอร์ดออกมานะครับหรือว่าถ้ามันเสียหายเยอะๆ MOSFET เนี่ย เสียหายหลายๆตัวนะฮะทั้งทางฝั่ง ดี ซี และ เอ ซี ก็อาจจะต้องถอดบอร์ดออกมานะครับแต่ว่าถ้ามันเสียหายหนึ่งตัวสองตัวเนี่ยผมก็จะใช้วิธีการเปลี่ยนโดยที่ไม่ต้องถอดตัวบอร์ดนะครับก็งานบัดกรี อ่าไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า ก็ไม่ต่างกันนะอ่าด้านใต้เห็นไหมครับตรงขา ตะกั่วก็ซึมลงไปเหมือนกัน อ่าบัดกรีด้านบนก็ไม่ไม่ต่างจากบัดกรีด้านล่างนะครับถ้า ช่างมีประสบการณ์และความชำนาญพอนะครับ อันนี้เดี๋ยวทดสอบรันเบื้องต้นดู ทดสอบรันเบื้องต้นดูก่อนนะที่กระแสสามแอมป์ผมยังไม่ได้ใส่ตัวเหล็กประกับ MOSFET เดี๋ยวค่อยทดสอบที่กำลังสูงอีกทีหนึ่งตัวเครื่องรันแล้วนะครับ กำลังวัตต์ อ่าราวๆหนึ่งร้อยวัตต์นะครับปกติ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะ หนึ่งร้อยสามวัตต์ ครับตัวเครื่องทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยว ใส่เหล็กประกับ MOSFET แล้วเดินทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับก็ใส่แผ่นเหล็กประกับ MOSFET เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทีนี้มาทดสอบที่ กำลังวัตต์สูงๆ กระแสสิบแปดแอมป์ แรงดันสี่สิบสองโวลต์ อ่าถ้า grid tie อินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกติจะต้องผลิตไฟออกมาได้อยู่ที่ราวๆห้าร้อยเก้าสิบ ขออภัยเป็นอย่างสูง เมื่อกี้ปลดสายไฟออกไป ลืมต่อสาย เอาใหม่ ถ้า grid tie อินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกติจะต้องผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆห้าร้อยเก้าสิบถึงหกร้อยวัตต์ ส่วนพัดลมจะทำงานอยู่ที่ราวๆสี่ร้อยห้าสิบวัตต์ พอ grid tie ผลิตไฟถึงสี่ร้อยห้าสิบพัดลมจะทำงานเดี๋ยวรอดูพัดลมกัน โอเค นี่นะฮะสี่ร้อยห้าสิบ พัดลมก็จะทำงาน พัดลมทำงานปกติทั้งสองตัว ส่วนตัว Grid Tie Inverter นะครับ เดี๋ยวต้องรอ รอ อ่าตัว Grid Tie ดึงกระแสสูงสุดก่อน ตอนนี้ ลดลงมาเหลือที่ แปด แอมป์เอง ไม่มั่นใจว่า อ่าเพราะอะไร เดี๋ยวรอดูก่อน มันจะมีจังหวะดึงขึ้นไปเรื่อยๆนะ ต้องรอจังหวะ อ่า เริ่มดึงขึ้นไปแล้ว ห้าร้อยวัตต์ ต้องได้อย่างต่ำห้าร้อยเก้าสิบนะครับ อย่างนี้ถือว่าปกติ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ห้าร้อยแปดสิบ ห้าร้อยเก้าสิบ หกร้อยสามวัตต์สูงสุดนะ โอเค ตัว Grid Tie Inverter ทำงานได้ปกตินะครับ ผมจะไม่ test ที่กระแสสูงนานนะ ไม่ใช่ว่ากลัว Grid Tie จะพัง กลัว power supply พัง นะครับ บางท่านสอบถามว่า อ้าวทำไมช่างไม่ test นานๆ วัตต์สูงๆ คือ ถ้าตัว Grid Tie มันผลิตไฟออกมา เท่านี้ตามที่ ที่ได้ตามตามที่ test เนี่ยหกร้อยวัตต์ ก็ ตัวเครื่องสามารถทำงานได้ปกติแล้วไม่มีปัญหาใดๆแล้วนะครับ ที่ไม่ test นานเพราะว่า power supply เนี่ยมันจ่ายได้ สิบแปด แอมป์ ผม test กระแสสูงสุดที่ สิบแปด แอมป์ ถ้าลากยาวๆตัวเดี๋ยวตัว power supply มันจะพังเนาะ ก็เลยไม่ขอ test นาน ถ้า test นานๆต้อง test ด้วยแผงโดยตรงนะครับ จะดีกว่า อ่ะทีนี้มีหลายๆท่านสอบถามเข้ามาบ่อยมากเกี่ยวกับค่าซ่อมนะ ก็ผมก็ อ่าเคยแจ้งไปในบางบางคลิปวิดีโอเนาะ คือค่าซ่อมเบื้องต้นเนี่ยที่ที่ผมซ่อมจะอยู่ที่ สี่ร้อยถึงหกร้อย บาทพร้อมจัดส่งกลับเนาะ กรณีที่ไม่เสียหายมากนะครับ จะอยู่ราคาในเรทนี้ สี่ร้อยถึงหกร้อย พร้อมจัดส่งกลับนะครับ อย่างตัวนี้นะฮะ อย่างตัวเนี้ยค่าซ่อมจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อ่า อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ใน สี่ร้อยห้าสิบ บาทมีอะไรบ้างเนาะนะครับ ใน สี่ร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยจะมีค่าส่งประมาณ หนึ่งร้อย นะครับ ผมส่งเคอรี่นะ เคอรี่เนี่ยค่าส่งเริ่มต้นจะกล่องเล็กกล่องใหญ่ก็อยู่ที่ แปดสิบ บาทแล้วนะฮะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย แล้วค่าส่งเนี่ย นะครับ ก็ หักค่าส่งไปหนึ่งร้อย ก็จะเหลือแค่ สามร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ ใน สี่ร้อยห้าสิบ ใน สามร้อยห้าสิบ ก็จะมีค่าอะไหล่นะฮะ อย่างตัวเนี้ยเปลี่ยน MOSFET แค่ตัวเดียว MOSFET หนึ่งตัวเนี่ย ถ้าเราไปซื้อราคาปลีกหนึ่งตัวเนี่ย ก็ราคาเกือบเกือบหนึ่งร้อยบาทแล้วนะ MOSFET ของแท้นะครับ หนึ่งตัวก็ราคาเกือบเกือบหนึ่งร้อยแล้ว แต่ว่าผมซื้อในจำนวนมากนะ ก็มันอาจจะได้ส่วนลดลงไปอีกนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปซื้อปลีกตัวเดียวเนี่ย ราคาตัวหนึ่งก็ เจ็ดแปดสิบ บาทแล้วนะครับ แล้วก็มีฟิวส์ อ่า ฟิวส์ที่ขาดเนี่ย ฟิวส์ก็ตัว สี่ห้า บาทนะ ก็เท่ากับว่า มันหักอะไหล่ไปอีกร้อยหนึ่งอ่า เลขกลมๆเนาะหักค่าส่งไปหนึ่งร้อยหักค่าอะไหล่ไปหนึ่งร้อยนะครับจากสี่ร้อยห้าสิบก็จะเหลือเพียงสองร้อยห้าสิบคือค่าแรง นะครับ ราคาเนี้ยเพื่อนๆคิดว่าผมซ่อมแพงไหม ผมประเมินแล้วผมว่าน่าจะถูกน่าจะถูกที่สุดแล้วนะหรือว่ามี ที่ไหนซ่อมถูกกว่านี้อันนี้อันนี้ก็ไม่ทราบแต่ผมว่าน่าน่าจะถูกที่สุดแล้วเพราะว่าผมซ่อมในราคาเนี้ยคือ ซ่อมเพื่อ อ่าเป็นราคาเอื้ออาทรช่วยเหลือกันนะค่าแรงผมก็ได้ไม่เยอะนะครับสองร้อยกว่าบาทก็ถือว่าไม่เยอะนะค่าแรงช่างอิเล็กทรอนิกส์ อ่าบางท่านคิดเยอะกว่านี้นะค่าแรงช่างอิเล็กทรอนิกส์สองร้อยบาทถือว่าค่อนข้างถูกแล้วนะครับ ก็ซ่อมช่วยช่วยเหลือกัน อ่าสำหรับคนที่ ใช้งานนะฮะเพราะว่าถ้าซ่อม ผู้ที่ใช้งานเครื่องเสียเนี่ยถ้า โดนค่าซ่อมแพงๆมันก็ ไม่ค่อยคุ้มไม่ค่อยคุ้ม คือซื้อมาใช้ก็ไม่คุ้มนาที นะครับไม่คุ้มทุนนาทีเดี๋ยวซ่อมโดนค่าซ่อมแพงๆก็จะบวก ยืดระยะเวลาคืนทุนเข้าไปอีกอะไรเงี้ยนะครับผมซ่อมราคาเนี้ยถือว่าช่วยช่วยเหลือ เพื่อนๆนะฮะที่เพิ่งใช้ที่เริ่มต้นใช้เพราะว่าผมก็รับซ่อมแต่รุ่นเล็กๆแบบนี้นะ รุ่นใหญ่ๆอ่าไม่ได้รับซ่อมนะครับรุ่นใหญ่ๆก็ไม่ได้รับซ่อม รับซ่อมสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะครับ รุ่นเล็กๆสามร้อย ห้าร้อยวัตต์นะฮะไม่เกิน ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ก็ยังพอรับอยู่เป็นบางรุ่นนะครับ อ่าก็ประมาณนี้เนาะ ก็โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ